โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพลอยแบงค์ชาวเลสซี่ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปดู TikTok ของน้องๆนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็วันๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้า TikTok อยู่แล้วเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่น TikTok นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเล่น TikTok นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คนดูเนี่ยไปกดติดตามช่องผมหน่อยเป็นช่องจริงๆแล้วก็แบบจะลงคลิปจริงๆแบบเป็น TikToker อ่ะผมจะย้ายสังกัดแล้วครับจากเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker แล้วเสร็จแล้วจาก TikToker ผมก็จะเป็น OnlyFans เวอร์กับเมีย2คนพูดหลายอยากทำมากเลยอยากทำมากเลยจริงๆนะใครอยากเห็นผมทำเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึง 5,000 ผมทำให้ดูเลยโอเคป่ะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะเข้าไปดู TikTok ของน้องๆทุกคนที่อยู่ในบ้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อแบบคนดูบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามน้องไว้นะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาโอ้ยอันนี้มันทำอะไรอยู่เนี่ยคือผมเปิด stream เพื่อนผมดูไว้ตลอดนะครับแต่ผมอะชอบไม่ได้เปิดเสียงนะครับอันนี้ผมก็เปิด TikTok ไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมจะเข้าไปดูมันอยู่กับใครเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมไปแกล้งเพื่อนผมก่อนดีกว่าปะเอาก่อนไปปะ เดี๋ยวเอาสักอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจัดให้ฮาๆจริงๆอะทำไว้แล้วก่อนไปดูเลยก่อนไปดู นี่ไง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  อยู่กับผู้หญิงด้วย ไอดีอะไรวะ112โอเค112 112ก่อนไปนะเดี๋ยวผมเอามันก่อนไป
แกล้งถามเขาดิแกมี6 7แม่พี่เขาว่าพี่เปาหน้าเสียพี่รู้ไหม
อันนี้ด้วยเหรอครับนี้ อันนี้
ไม่รู้ครับเห็นแค่เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจเขาพูดแบบเล่นแบบคอนเทนต์อะไรอะ แค่นั้น
ไปก่อนไปดูคลิป
อะไรประมาณนั้นมั้ง แต่คนดูไปลำประมาณว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อน แล้วอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ายังไม่เอาอีก
ให้คิดถึงหน้าแฟนหน่อย
เจอผีต้องเลียหีครับเฮีย
ไอ้เหี้ย
ผมมีอีกอันนึงเดี๋ยวผมมีอีกอันนึง เพื่อนผมจะได้รักแฟน
เอาเฟสเติมไปเท่าไหร่นะ
เพื่อนผมจะได้รักแฟน
เฟสเนี่ย
เพื่อนผมจะได้รักแฟน
Surprise, motherfucker. ผมลง stream นะดู ผมลง stream นะ ลง stream แล้วนะ
ขอโทษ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 
ไอ้เหี้ยเบื่อ กูไม่เคยทำกับมันเองตอนเนี้ย
ขอโทษ
ผมลง stream แล้วนะ เขาดูมันทำกับผมดิ
ขอโทษ เอาเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคกลับสู่คลิปหลักนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มดูที่ใครก่อนดีครับทุกคนเดี๋ยวผมดูเมียผมก่อนเลยว่ามันลง TikTok บ้างไหมนะมีนัดอันนี้ก็สามารถไปติดตามช่องนัดได้นะ อุ้ยแม่งขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือจริงๆอ่ะผมมาแทบจะไม่ค่อยได้เข้าดู TikTok เลยอันนี้อะไรวะเนี่ย
ทั่ว
โอ้โหเมีย ถ้าเป็นเมีย ทุยเป็นเมียของคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะทำยังไงครับเนี่ยโชว์อย่างเงี้ยต้องโดนกระทืบนะครับต้องโดนกระทืบ นะ อันนี้นานหรือยังเนี่ย4 เดือน 3หรอ มันต้องแบบเรียบร้อยนิดนึงใช่ปะ คนเดี๋ยวผมกดหัวใจก่อนนะเดี๋ยวดูคลิปผมแล้วชอบร้องเด้ดู ผมถามหน่อยอยากดูไหม OnlyFans อะอยากดูไหมผมรู้ทุกคนว่าอยากดูให้ผมทำจริงๆเลยไหมล่ะแต่ผมขอแบบเดือนละ10,000อะต่อคนอะสมัครไหมล่ะ คือจริงๆอ่ะนัดอ่ะเขาบอกกับผมตลอดว่าอยากให้ผมเนี่ยไปถ่าย TikTok กับเขาแต่ผมไม่ค่อยชอบไง get ปะคือไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบไม่อยากทำอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำเองแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมกันด้วยแล้วกัน โอ้โห ต้องคืนนี้แหละ อันนี้ก็ดิว จริงๆคนดูก็เยอะนะเนี่ยขนาดไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ TikTok อ่ะใช่ปะเพราะเท่าที่ผมเห็นคือแบบเดือนหนึ่งแม่งลงคลิป2คลิปแม่งไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะ <laughs> เย้ดูหล่อจัดเลยอ่ะเนี่ยคนดูผมหล่อปะให้ตอบพร้อมกันหล่อไม่หล่อ อ่ะอันนี้ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับก็คือช่องของนัทนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูดิวก่อนดิวผมต้องพิมพ์ยังไงไว้เฮียช่องงงว่ะดิวนัทชาอย่างนี้เหรออันนี้ลงคลิปวันไหนเนี่ย8 ชั่วโมงถือว่ายังดีอยู่อันนี้ยังรักผู้ติดตามนะที่ลงไปบ่อยอย่างเงี้ย เฮ้ยน่าโดนส้นตีนเนาะถ้าคนดูมีน้องสาวแล้วเต้นอะไรอย่างเงี้ยคนดูอยากจะทำอะไรน้องสาวกูรู้เลยพวกมึงอ่ะคิดไปละสมองเหี้ยๆกูรู้เลยมีบางคนมี <laughs> อันนี้ลงก็ยังลงบ่อยอยู่นะครับโตแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันเกิดดิวก็จะครบ20แล้วนะครับก็คือวันที่17เดือนนี้นะครับก็คือเพื่อนผมเนี่ยผมบอกไม่ต้องมามันจะมาหาวันเกิดน้องดิวให้ได้เลยผมไม่รู้มันจะอะไรจากผมนักหนาแม่งอันนี้ก็ถือว่าลงบ่อยมากเลยเนี่ยใช่ปะ ดู <laughs> มึงไอ้ตามึงไม่เห็นคลิปนี้ของน้องกูไหมเนี่ยแม่งจะมาเลยดิโอ้โห อันนี้เขาเต้นกันนานแล้วอันนี้เต้นนานแล้วอันนี้ผมมาดูแม่งถ่ายคลิปกันอะผมบอกตรงนะคนดูถ่ายคลิปนึงอะ3 ชั่วโมงอะจากใช้คลิปแค่10 วิอะ What the fuck ไม่ดีนะหนูใครที่ดูเนี่ยก็แคปท่อนเนี่ยส่งให้น้องสาวผมหน่อยนะว่าอย่าให้ผมเห็นอีกผมต่อย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ผมต่อยเลยแหละอันนี้ก็ถือว่าลงบ่อยนะถือว่าลงบ่อยนะครับดิวเนี่ยก็ไปติดตามน้องได้นะครับนี่ก็ถือว่าลงบ่อยอยู่นะลงแบบอันนี้อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยฟิว ไอ้หลังมันแบบไม่มีแรงเอาเดี๋ยวไปดูหลังต่อดีกว่าผมไม่รู้ไอ้เปียกมีหรือเปล่านะหลังสาวบางโพเหรอนี่หรือเปล่าเนี่ยใช่ปะหลังขวัญใจสาวๆคลิปเหี้ยอะไรของ
อย่าคิดถึงเขาเลย คิดถึงเราดีกว่าเว้ย
รู้เรื่อง
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ดูหน้ามันดิ คือมึงจะเมาตลอดไม่ได้เว้ยหลัง คือมึงจะเมาตลอดไม่ได้จริงๆโอ้โห อะไรวะเนี่ย
7 มกราวันนี้มันเด็ก แต่พี่ไม่เด็ดเด็กๆกินได้
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ
รู้เรื่อง
แต่นี้ไม่เมาหน้าไม่เมานะครับอันนี้ก็สามารถไปติดตามไม่รู้ช่องหลังหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะถามมันอีกทีนึงว่าใช่ช่องมันหรือเปล่าแต่ก็ไปติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะใช่น่าจะใช่นะเพราะว่าผมติดตามไว้เนี่ยน่าจะใช่น่าจะใช่
ไม่หล่ออันนี้ยอมรับไม่หลายใจนะครับอันนี้บอกเลย
พิกัดลับขอนแก่น
รู้เรื่อง
หวานเจี๊ยบ
คือมึงไม่มีแบบคือ
ไม่หล่อ
TikTok มึงแค่นี้จริงๆเหรอหลังมึงแค่นี้จริงๆเหรอแล้วคนกดไลค์ <laughs> คนดูชอบความมึนของมันเหรอหรือชอบความเมาของมันวะผมงงว่ะ
กินเบียร์กับอะไรอร่อยสุด กินกับน้ำตาเปล่า รู้เรื่อง กินเบียร์กับอะไรอร่อยสุด กินกับน้ำตาเปล่า รู้เรื่อง กินเบียร์กับอะไรอร่อยสุด กินกับน้ำตาเปล่า รู้เรื่องหลุดแล้วยังไง
ทุกคนก็ยังเฮ
เป็นไรเป็นไร
โลเลย
รู้เรื่อง หลุดแล้วยังไง
คือมันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะชีวิตอะดูดิ
คือผมไม่ใช่คนบางแค
คือ ผมตรงนะไอคอนเทนต์อย่างเงี้ยคือคอนเทนต์มักง่ายอะคือแบบไม่มีอะไรก็ถ่าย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 แบบง่ายๆอะ get ป่ะแล้วคนดูก็ดู
ไม่กินเหล้าแต่นั่งเฝ้าได้นะครับ
หวังเจี๊ยบ
ยูเยี่ยง
แค่เนี้ย <laughs> เย้ เย้
ถ้าเธอรักเขา ก็ไปกับเขานะ
คิดว่าเป็นที่รัก เอาไปเอามาเป็นได้แค่ที่พัก รู้เรื่อง
ใส่หัวจริง
เอาไปเอามา
มันใส่หัวจริงกูไม่รู้หรอกใครไอ้เนี่ย
รู้เรื่อง
แต่มันใส่หัวจริง
1 บวก 1ได้ 2ถ้าอยู่2
เออ
ต่อ 2ได้อะไร
ได้สี่
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง <laughs> จะไอ้เหี้ยอะไร รู้เรื่องรู้เรื่องรู้อยู่นั่นแหละรู้เรื่อง ก็สามารถไปติดตามช่องน้องมันได้นะครับเดี๋ยวไปดูช่องใครต่อดี ช่องซินอ่ะช่องซินบางทีผมก็แบบไม่ได้ค่อยดูไงช่องซินก็น่าจะลงบ่อยอยู่นะ2 ชั่วโมงอ่ะอันนี้ลงบ่อยอันนี้ถือว่ารักคนดูนะครับส่วนไอ้พวกแบบเมื่อกี้เนี่ยไอ้หลังเนี่ยไม่ลงเลยนะครับคือไม่ลงเลยคือไม่ลงเลย อ่ะอันนี้ถือว่าเต้นได้เพราะว่าอายุถึง20แล้วแต่น้องผมอ่ะยังเต้นไม่ได้นะเดี๋ยวประเด็นคือน้องเนี่ยตอนนี้อยู่คอนโดใกล้ๆเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวน้องเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่บ้านของหลังอาจจะได้เห็นคลิปบ่อยขึ้นนะครับทุกคนก็คือไอ้หลังเนี่ยแม่งผมบอกว่าหลังเดี๋ยวเอาให้น้องอยู่ตรงนี้แหละไม่เอาพี่จะให้น้องอยู่นี่จะให้น้องอยู่นี่แต่ผมไม่ให้หลังอยู่กับซินนะผมเอาพี่อาร์ตเนี่ยโยกไปอยู่กับซินนะคือมันจะมี3ห้องนอน get ปะเป็นพี่อาร์ตแล้วก็หลังแล้วก็อีกห้องหนึ่งเอาไว้ห้องให้เขานั่งเล่นกันผมโยกไอ้หลังมาอยู่นี่นะเพราะว่าเชื่อผมไหมเดี๋ยวเมาแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวมั่วเด็อันนี้ก็ถือว่าลงทุกวันนะนี่ซินก็ลงทุกวันนะ ก็โตแล้วทุกคนก็โตกันหมดแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอน้องๆเนี่ยมาอยู่นี่ด้วยกันน่าจะเห็นคลิปแบบครอบครัวกันบ่อยขึ้นนะครับทุกคนอันนี้เป็นช่องซินนะสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเป็นช่องใครต่อดีวะมีใครอีกวะไอหยกเหรอไอหยกไม่ค่อยได้ดูแล้วมั้งไอหยกไม่น่าจะลงคลิปแล้วไอนี่ตายห่าแล้วดูดกัญชาจนหลอนแล้วอันนี้ช่องไอเปียกปะวะ ใช่ปะวะเนี่ยใช่ช่องไอเปียกปะวะ ผมไม่รู้ฮะอันนี้ปะอันนี้แหละช่องไอเปียกนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่ช่องเปียกนะครับอันนี้นะอันนี้ช่องจริงอันนี้ช่องจริง มึง taste ดีจังวะเปียกตั้งแต่ไอเปียกเล่น GTA มันแบบชอบแบบติดหล่อเว้ยคนดูผมไม่ค่อยชอบเลย ถ้าเพลงไม่โดนเส้นผมก็แค่เต้นตาม feel อันนี้ก็ผมเหรออ๋อเมื่อกี้กี่หนึ่งเยียหนึ่งเยียหล่อจัดเลยว่ะพี่น้องคู่นี้หล่อจัดเลยว่ะคือจริงๆอะผมว่าถ้าแบบมันผอมลงกว่านี้นิดนึงแบบไม่ต้องเป็นผอมแบบผอมเลยนะแบบหุ่นหมีนิดนึงอะผมว่ามันดูดีเลยนะผมว่าหน้ามันหล่อดีไอ้เปียกอะอันนี้ก็ไปติดตามน้องมันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูไอ้หยกหน่อยดิเป็นไงบ้างเนี่ยมึงลงคลิปบ้างไหมเนี่ยหยกไม่ลงเลยโอ้โหไม่เอาอะไรแล้วเว้ยชีวิตเว้ย คืออันนี้คือไม่ได้ลงเลยผมจะบอกก่อนถ้าใครทันยุคไอ้หยกอะคือสมัยก่อนอะคือมันหาคนจับมันยากนะคือยุคหนึ่งที่มันหล่อมากๆตอนยุคแบบเนี่ยตอนยุคแบบอย่างเงี้ยแบบมันดังมากๆผมมาคุยกับน้องมันตลอดหยกเดี๋ยวผมให้ดูเลยเดี๋ยวน้องมันบอกมันจะกลับมาทำแล้วเดี๋ยวผมให้ดูเลยผมก็คุยกับน้องมันแบบขนาดน้องมันไม่ได้อยู่นี่นะผมก็ด่ามันนะเนี่ยผมเพิ่งคุยกับน้องมันไปเนี่ยผมเรียกน้องมันมาคุย TS3 เนาะแล้วผมก็พอน้องมันออกไปปุ๊บผมก็พิมพ์ต่อเลยหยกไม่เห็นทำลงเลยผมตามไปตามติดไงผมคุยกันวันจันทร์แล้วแบบวันพุธไม่เห็นมันทำลงเลยแบบผมบอกให้น้องมันตั้งใจทำลง YouTube TikTok แล้วไป stream ใน TikTok เดี๋ยวพี่ช่วยก็เนี่ยผมก็ตามไปอ่านแต่จริงผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้กดไปอ่านน้องมันเลยผมตอบเลยแล้วกันอะ ตั้งใจเว้ย คนดูเขา รอถ้ามึงตั้งใจ ก็ผมตามติดชีวิตน้องๆตลอดนะครับแต่ว่าแค่ตัวผมเองก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเราทำหลายอย่างมากๆนะตอนนี้ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้บ่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ